สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Time Mazine นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Super Review ครับผม รายการที่จะนำเสนอรีวิวทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ทั้งเกมของเล่นอาหารเครื่องดื่มและอื่นๆมากมายนะครับ ซึ่งรีวิวที่ซึ่งผม ที่จะมารีวิวในวันนี้ก็คือโปเกมอน เทรดดิ้ง การ์ดเกม Sun and Moon และ Sword and Shield ครับผม ซึ่งซึ่งที่จะได้รับความนิยมสูงสุดจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ทั้ง ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ซึ่งโปเกมอนนะครับ ผู้พัฒนาโดยบริษัท Nintendo จำกัดครับผม ซึ่งในปีนี้นะครับจะทำให้ ผู้เล่นทุกคนและโปเกมอนทุกตัวเล่นได้หมดเลยนะครับ โดยเฉพาะ ผม โดยเฉพาะผมนะครับ ชอบโปเกมอน Unite นะครับเหมือนในเล่นเกมบนเครื่อง Nintendo Switch ของผมนะครับ ซึ่ง มีความนิยมสูงสุด ที่สุดในโลกนะครับ ทั้งแอนิเมะทั้งเกม ทั้งของเล่นนะครับผม และในวันนี้นะครับ ถ้างั้นงั้นจะมารีวิวกันเลยดีกว่านะครับว่าที่แกะกล่องมาครับนะที่ผมแจกมาในที่ร้านเจฟเฟอร์สเตชันแจกของมาด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็เรามาเริ่มเรามาเริ่มการแกะกล่องกันเลยดีกว่าว่าว่าจะมีการ์ดหนึ่งใบบ้างแล้ว โอเคนะครับหน้างานและมีอะไรบ้างนะครับงั้นไปดูกันเลยครับผม เอาละครับก็ถึงมาช่วงแกะกล่องนะครับว่า ว่ากล่องไหน จะจะแกะกล่องไหนกล่องนี้นะครับว่าว่ามีสองชุดนะครับงั้นงั้นเอาชุด Sun and Moon ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะมีจะมีใบไหนบ้างนะครับ ที่ผม ที่ผมจะเปิดนะครับงั้นมาแกะเลยนะครับว่าจะได้อะไรบ้างครับผม มาดูกันว่าจะแกะได้อะไรบ้างนะครับนี่ครับ มาดูซิว่าจะได้แกะอะไรโอ้โห มันมีมาดูสิครับว่าในกล่องนี้ในกล่องโปเกมอน Sun and Moon นะครับมีมีอะไรบ้างมีการ์ดใบนี้ด้วยโอ้โหมีคอลเลกชันมาด้วยโอ้โห มีการ์ดคอลเลกชันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่ เนียบีนะครับโปเกมอนแมวนะครับอัตลักษณ์ไฟครับสะสมแต้ม จี เอ็กซ์ ด้วยนะ อืม แค่นะครับตอนนี้มีทั้ง ตายแล้วก็ตายครับเหตุอันตรายครับหนึ่งมีทั้งสิบห้าสิบหนึ่งร้อยโอ้โห มีหกสิบแมนครับทั้งเนียบีกาโอกาเอ็นเป็นร่างพัฒนาของเนียบีครับผมลูกอมประหลาดนะครับทั้งมีแทนเนอร์นะครับลูกอมประหลาดประหลาด ฮิโตโมจิก็มา ฮิดราน จี เอส เอ็กซ์ นั่นเองครับผมมาอิกะก็มา ฮิมาเนียครับผมเออนิป้าบิตารุ โอ้ฟิลโบเวอร์นะครับ ชินโนชิโรนะเป็นเทรนเนอร์ แครชแฮมเมอร์เครื่องเก็บคือ ซูเปอร์โปเกมอนด็อกเตอร์คุกควีนะที่ผมชอบซูเปอร์บอล ดาวประทับรีเซ็ตผู้ตัดสิน เครื่องเก็บคือซูเปอร์โปเกมอนเอสมาการสื่อสารโปเกมอน เฮา การพิกของมาซากิการสื่อสารชิโรนะอีกแล้ว โปเกมอนแฮชเชอร์ความอารีของเอริกา ไฮเปิลบอลก็มา ด็อกเตอร์คูควีแล้วฟินโบเวอร์ซูเปอร์บอลผู้ตัดสินนะ นะอันสุมันมีแค่นี้นะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับยังมี โปเกมอน วี แม็กซ์ Sword and Shield ครับผมมาดูกันนะครับว่ามีห้าใบนี้มีอะไรบ้างครับผมเดี๋ยวมาแกะเลยนะครับผม โอ้โหมาเลยนะครับตอนนี้ ครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามนี่พลังงานพื้นฐานครับผม ยุกิคาปูริครับผมผมมันมีพลังงานพื้นฐานยุกิคาปูริ แล้วก็เอเนจีอโรมาและ บาซาโมครับผมมีแค่นี้นะครับทั้งหมดมีแค่นี้นะครับสำหรับ Sword and Shield และ Sun and Moon ครับผมมันมี มีมันมีแค่นี้นะครับผมเอาละครับแต่ทั้งสองทั้งสองชุดนี้ครับมาอยู่ในโปเกมอน Deluxe Pack ครับผม แพ็คและก็ นี่ด้วยนะครับ โปเกมอนการ์ดเกมก็คือ ใช้ท่าต่อสู้ของโปเกมอนโจมตีฝ่ายตรงข้ามสำหรับการ์ดฝ่ายเราประกอบจากการ์ดที่ชอบสิบใบ แต่คนแพ้ชนะก็คือถ้าทำให้โปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามหกตัวหมดสภาพได้ก่อนคือผู้ชนะ สิ่งที่ในเกมนะครับก็คือสำหรับโปเกมอนการที่ผมได้มาครับตัวนับ damage เหรียญป้าย จี เอ็กซ์ เหรียญสถานะพิษและไม่และก็กระดานครับผม จะวิธีดูการ์ดกันดีกว่านะครับว่าการ์ดโปเกมอนคือการ์ดที่วางบนกระดานและทำท่าต่อสู้เพื่อต่อสู้ เอ พี ของโปเกมอนนะครับจะมีอยู่ที่ สิบประเภทโปเกมอนและก็มีอัตลักษณ์ด้วยนะครับ การ์ดร่างแรกที่จะมามาซอสบนโปเกมอนพื้นฐาน ที่เขียนว่าพื้นฐาน พื้นพลังงานที่จะเป็นในการใช้ท่าต่อสู้ damage คำที่ตายพลังงานที่จะเป็นในการหนี เขียนว่า จี เอ็กซ์ บทโปเกมอน จี เอ็กซ์ ครับผมมาดูการพลังงานนะครับการติดกับโปเกมอนบนกระดานจะเป็นสำหรับเวลาใช้ท่าต่อสู้หรือหนีกับเป็น ที่สีหรือสัญลักษณ์ต่างกันขึ้นอยู่กับประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานพื้นฐาน พลังงานไฟ สายฟ้าอัตลักษณ์น้ำแล้วก็ อัตลักษณ์พลังจิตครับผม สำหรับในฝั่งของส่วนของการเทรนเนอร์นะครับการ์ด ที่เป็นประโยชน์เมื่อใช้ในเกมมีหลายประเภทนะครับอย่างเช่นชื่อการ์ดยารักษาแผลวิธีการใช้หรือเอฟเฟกต์นะครับ นี่ครับผม มาดูไอและไอเทมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไอเทมก็คือ support การที่ทำให้เปลี่ยนในการต่อสู้เมื่อ turn ไปหลังจากใช้แล้วดังที่ตำแหน่งของอีกการครับผม ไอเทมติดโปเกมอนมอนหนึ่งตัว หยิบได้หนึ่งครั้งหนึ่งไปเท่านั้นครับผม แล้วก็มีการ์ด stadium turn ไปแล้วจะให้เอฟเฟกต์ต่างกับโปเกมอนในแต่ละฝ่ายในเกมครับผม ในส่วนของประเภทนะครับจะมี โปเกมอนหรือพลังงานมีสิบเอ็ดประเภท และสิบเอ็ดอัตลักษณ์แบบนี้ครับ ประเภทหญ้าก็คืออัตลักษณ์หญ้านะครับ ประเภทไฟคืออัตลักษณ์ไฟ ประเภทน้ำก็มีอัตลักษณ์น้ำ ประเภทสายฟ้าก็มีอัตลักษณ์สายฟ้า ประเภทพลังจิต อัตลักษณ์พลังจิต ประเภทต่อสู้ อัตลักษณ์ต่อสู้ครับ อัตลักษณ์ประเภทความมืดนะครับ โลหะ แฟรี่ มังกร และอัตลักษณ์ประเภทไร้สีครับผม ซึ่งในแต่ละประเภทและมีอัตลักษณ์ ครับที่มีความเกี่ยวพันกันด้วยนะครับ โปเกมอนมีจุดอ่อนและความต้านทานอยู่ damage ที่ได้รับจากประเภทของฝ่ายตรงข้ามที่แสดงตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นจุดอ่อนจะเป็นสองเท่า ถ้าเป็นความต้านทานจะน้อยลงยี่สิบ ถ้าไม่มีประเภทสถานะคือไร้จุดอ่อนหรือความต้านทานครับผม เช่นพิกาจูตัวนี้นะครับ damage ที่ได้รับจาก ฝ่ายตรงข้ามประเภทต่อสู้ที่เป็นจุดอ่อนจะเป็นสองเท่านะครับ damage ที่ได้รับจากประเภทฝ่ายตรงข้ามประเภทโลหะที่มีความต้านทานจะลบยี่สิบคะแนนครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับรายการ Super Review นะครับ อี พี ที่หนึ่งครับเป็นรีวิวโปเกมอน เทรดดิ้ง การ์ดเกมครับผม ถ้าคุณผู้ชมมีถ้าคุณผู้ชมอยากรีวิวเรื่องอะไร คอมเมนต์มา ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Like กดติดตามกด Share และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรายการต่างๆจาก Time Mazine ครับผม แล้วส่วนสำหรับ Super Review ในตอนต่อไปจะรีวิวเรื่องอะไรโปรดติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ Time Mazine ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อาจิว